ย้อนเรื่องราวสะเทือนใจแพท พาวเวอร์แพท วันที่ต้องเข้าเรือนจำ ช็อตสะเทือนใจที่สุดในชีวิต รายการ Club Friday Show วันนี้พูดคุยกับนักร้องหนุ่มแพท พาวเวอร์แพท หรือ พรส บุญทองนุ่ม ย้อนเล่าเรื่องราวสะเทือนใจที่สุดตอนเห็นคุณแม่เกาะลูกกรงแล้วร้องไห้ และชีวิตหลังกำแพงเรือนจำ แพทเล่าว่าวันนั้นเป็นวันที่สะเทือนใจที่สุด คือจะต้องเดินเข้าไปในเรือนจำ เพราะว่าเห็นหน้าคุณแม่เกาะลูกกรง มองหน้าลูกชายแล้วก็ร้องไห้ เราก็ไม่เคยสร้างอะไรให้เขาภูมิใจเลยนะ แม้แต่ครั้งเดียว ยังมาสร้างปัญหาอะไรให้เขาอับอายอีก โมเมนต์นั้นชัดเจนแล้วถึงการหมดสิ้นอิสรภาพ เสียงโซ่ตรวน เวลาเราเดินไปกระทบคือมันจะดังมากๆ มีคนเกาะลูกกรงแล้วส่งสัญญาณกันด้วยการร้องเฮ จากหนึ่งเป็นสอง สามเป็นสี่ จากสิบเป็นร้อย ก็คือจะร้องเฮลั่น รับกันทั้งสองฝั่งทั้งเรือนจำเลย ตอนนั้นผมคิดแบบ โห อะไรเนี่ย